ไปใช้วิน ฮะ ไปใช้เด้
หือ ไปสุขศาลา
ไปเด้อันนี้ พอลูก
หาหมอก่อน
ตามหลังกันจูงแขนกันไปแล้วบัดเอ้าเว้ยป้าเราโลดเฮ้ยตัวน่ะ เจ้าสูงกว่าเราว่าเออเราย่างแล้ว เอาสองพ่อลูกเพิ่นพี่น้องเอ้ยตามหลังกันน้องแน่งน้องแน่งเด้ แม่กำลังสิพาพ่อไปกวดปลาลุงเอ้ยเนาะอยู่สุขศาลา บ้านเฮาพี่น้องเอ้ยเนาะ พ่อบุญทางพ่อบุญก็บ่สำบายเป็นไข้ มาแต่เหนือก็ลงมาก็สั่นลอยๆมาปลาลุงเอ้ยเนาะ เลยลงมา พาไปหาหมอกวดเบิ่งก่อนปลาลุงเอ้ยเนาะ ใส่น้ำเกลือบ่ ทั้งไอทั้งไข้
เก่งขนาด
เปิดประตูก็ได้เนาะ สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดีและสวัสดีป้าลุงเบิดสุขุสุคน
กราบสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะตอนนี้ก็ เปิดคลิปรายงานตัวก็2มื้อแล้วพี่น้องจนป้าลุงทักมาถามว่าเป็นหยังคือบ่ลงคลิปว่าซั่นเนาะ
เอ้ยไปแล้วเฮ้ย
วิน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  บุญบ่มีแฮงลงพี่น้องเอ้ยบ่มีแฮงเว้าแฮงว่า มีแต่นอนมากับ ไข้เนาะ <coughs> เป็นไอแล้วก็หนาว ไข้ขึ้นตลอดกินยายังลงเบิดยาแล้วขึ้นอีกพี่น้องเอ้ย ก็เลยสิลองไป ใส่น้ำเกลือเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะเผื่อมันเซา เพราะว่านอนมานี่ก็2มื้อแล้วเมื่อยซื่อ บ่มีแรงเฮ็ดหยังซัก ย้านไข้ติดลูกก็บ่แรง
ติดแล้วลูกก็ไข้เด้
วินก็เป็นหวัด
เป็นหวัดเป็นไข้ก่อนพ่ออีกว่าลงไงเนาะ
อากาศมันเปลี่ยนแน่ล่ะพี่น้องเนาะ
ลงมาแห้งน้ำกันเลยบาดนี้ มึงได้ย่างกัน <laughs> เร่งหน้าเร่งหลังอยู่
หมอมันอยู่อยู่บ่
แต่สิมาแล้วเอออยู่ ไปเบิ่งก่อน สวยแต่คือสิมาติเนาะ อึบอึบอึบ อึบลงนี่
ไปอุ้มมาอุ้มมา
อู้เมาอู้เมา
เมื่อยเนาะ เมื่อยบ่ เมื่อยย่างบ่
อือ
เมื่อยย่างบ่ลูก
อือว่ะ
โอ้ย ลูกเมื่อยย่างบ่ ลูก เพิ่นกำลัง สร้างสาพัฒนา เนาะน้องสระบ้านพี่น้องเอ้ย เฮ็ดทาง ຄັກອີ່ຫຼີ ລອງກ່ອນเนาะ ใหญ่ซับใหญ่บ่วิน วิน น้องใหญ่บ่ น้องป้าบ่ ป้า น้องป้าบ่ น้องป้า
ป้าบ่วิน
น้องป้า
ป้านี่แพทย์เพิ่นมาแล้วว่ะ ไป น้ำมันลูก เอาอย่าจับอย่าจับ ถามเพิ่นดู โอ้ยสั่งคนเตี้ยย่างเด้ ชึบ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  ชึบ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 
ห้านขายยาแล้วพวกหมอเรากันอยู่นี่นั่นนี่ นี่นะวันพีนนี่ทางแวบ้านเฮานี่
ชึบชึบ
ไปเราไปอยู่ฝั่งในห้าง
หาเบอร์แล้วนะ หาเบอร์ว่ามาดู
เด้เบอร์เราดูดิ นิ่มนวลนี่ดิผู้ชุดนี่นี่
ถามมันด้วยวิน
ห้านขายยานี่ทางแวบ้านเฮา นี่เด้เบอร์เรา นางนิ่มนวล
ไปกวดอยู่นอกดีป่ะ มากวด
กวดไผ เป็นหยังไข้
ไข่
เอามึงดูนางโทรมึงดูโทรแล้วกันเราอยู่ห้างแล้วเจ้าอันทางเรา 66เนาะ
จักโลเลย66
66โล หนัก
ลงนะตะกี้67 68
มันบ่มีคนหับเลย
โอ้ยสองมือเลย ไอกับไอ
ไอบ่
ไอเป็นหวัด ไข้ขึ้นตลอด กินยาจังลงแล้วก็เบิดยาขึ้นอีก
เจ็บคอบ่
เจ็บ
มาไหมลูกมาพี่มาพี่ วินวิน
ชื่อนั่นแหละ
วินได้
บุญ
มาขึ้นตั้งพี่ลูกหละขึ้นตั้งพี่ เพิ่นเมื่อแล้วมาขึ้นตั้งพี่มาพี่ เฮ้ย พี่ลูกพี่
ว่าเนี่ยไปใช่ว่าคือว่าไปเซ็นอะไร
เออ ขึ้นตั้งขึ้นตั้งถาพ่อก่อนเด้อ
เจ้า เจ้า
อึ๊บโอ้โหปลาลุง
เซ็นอันนั้นอันนั้นมันบุเร่งเลย
พูด บริยานจ้ะพี่ นั่งลงมานี่นั่งจับเจือ นั่งจับฮ่าฮ่าฮ่าไม่ว่าแล้ว
33
นั่งลงเลย ย้อนแข้งคักแท้ ฮะ
จะหน่อยที่บ่ได้ไข้อันไข้หวัดใหญ่ได้เนี่ยเจ็บคอเลย
ฮึบหาลงอีกเลย
อืม
มันต้องได้กินยาชาเพชรแรงชาเพชรแรง แตกตลอด
เช็คแฮง
แม่ เช็คแห้ง ได้ปะนะ
ไปแล้วเมื่อแล้ว โอ้ย
ไอนำเนาะ
แม่น
เจ็บคอ ว่านี่ก็หมอเตี้ยหมอเตี้ยกับอีลุงอัน อีลุงบุญมีนี่เด้เตี้ยกับอีลุงบุญมีลงมาก็ไข้ก็ อันนั้นคือกัน เราก็มาใช้อยู่นี่แล้วก็หมด2 ชั่วโมงนึงก็เบิดเลย
สมมุติว่าเราใส่นะเราเมื่ออยู่เฮือนก็ได้บ่ นี่นะเราอยู่ใกล้ๆนี่เด้
เฮ็ดนี่
บ่ใกล้ๆเฮือนเลย
ได้สิเป็น
เออ เราอยู่ใกล้อยู่เนาะใครอยู่เนาะ
อืม
มา37ก็บ่นั่นปานใด
อืม
หรือจะกินยาแล้วบ่
เขากินยาแล้ว
เออก็ กินยาแล้ว
มาเด้อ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 
เดินเมื่อยสิได้ เมื่อย
เมื่อยเมื่อยไปเบิ่งเบิ่งพี่หน้าปาก เบิ่งคอก่อนปีนมาทางพี่ทางเจ้ เห็นบ่มาเบิ่งด้วยเมียนี่เราบ่ให้เจ็บมันเลยผู้คอเห็นบ่ ทั้งสองเบื้องมันนั่นน่ะมันเจ็บสิยุบยุบกับลิ้นไก่ว่ะมันเป็นตุ่มอะมิดานอักเสบอะมิดานไข้มันบ่เซาจักเทื่อคันเนาะ
มันแดงเนาะ เป็นอะมิดานเฮาไอ
แม่
แดงคอแดงมาเลย ที่เอาดิ ถ้าเพิ่นจัดยาให้ก่อนบัดเนาะ บ่ค่อยมีไข้เพราะว่าทางพ่อบุญเพิ่นกินยาก่อนแล้วมื้อ <coughs> ยาแล้วจังมากวด <coughs> ไข้ก็37แท้ลูกหลานเฮ็ด เอ้ยห้องไผน่ะ เอื้อยนะห้องเอื้อยนะเอ้เพิ่นเห็นเอื้อยเมื่อ เอื้อยตกเลยลูกล่ะ ตกนะมาพี่มาพี่มาไม่แพงนะบาทหนึง แพงแน่กอดกอด กอดในบาทหนึง กอดจุ๊บแน่ จุ๊บ จุ๊บ จุ๊บบาทหนึง จุ๊บบาทหนึงไว้ โอ้ หัวจักเทียม เฮ้ยมาเลยเว้ย
ลกไปโลก
ไปห้องทำบุญ
เฮ้ยมาเลย
ไปทางเตียงตีเตียง
ลงมาพี่
โอ้หมอนี่สร้างเห็ด ไปย่างไปย่างไปนะพ่อพูไป ไป
ตัวนั้นก็แทง
ไป ไว้ คอยนึกว่านะล้มได้ฮะ งามบ่วินออกไหมนะ งาม งามบ่ งาม
ตัวนี้เป็นยาต้านเชื้อเนาะ
น้ำน้ำน้ำ
อืม
มันดีตัวนั้นตัวดี
น้ำน้ำ น้ำ
ตัวนี้แก้ปวดตัวนี้
ไปไป
อืม
ปลา
ไปย่างไปน้ำพ่อพูไปบ่เอาก็ย่างของเพิ่นด้วย
มันก็เมื่อยเขาส่งน้ำเกลือให้
เฮ้ยคนขี้ดื้อ
ได้ได้
ตัวนี้กินโลดยาดีไอกับยาตัวนี้ตัว
ปลาลุงเลย
อืม
จะกินบางยาจะกินยังอยู่เฮือน
ฮึบ จึ๊บ
มันเป็นยาสูตรผมจัดยาสูตรมาให้
ชึบ ชึบไปไปเลย
เออ เจ้ากินตัวนี้มันก็เช้าแล้วกินน้ำอุ่นเด้อ
อืม
กินน้ำอุ่นบุกกินน้ำ
เฮ้ย เนื้อเนื้อเนื้อ เนื้อ เนื้อ ไปเบิ่งพ่อป่าดูลูกพี่พี่พี่ พี่ ไปเด้อไปเด้อ เฮ้ย พี่ พี่ พี่มาอย่าเราจุกเลยเว้ยไปเบิ่งพ่อป่าไปเบิ่งพ่อป่าใช้พ่อป่าดิ ขึ้นไปใช้พ่อป่าดิ เออป้าป่าใช้ถามป่าดูลูก
ได้
ถามป่าดู ถามป่าดูเออปลาโดนเสียบแล้วปลาลุงเอ้ย มาพี่ ไปได้ไปให้มือนอนเฮือนบ่
ไม่รู้ นอนนี่ก็ได้หรอก
ฮะ
ยันไปมาเข็มพลิกใหญ่
ไม่ยากหรอก เฮ้ย
เมืองน้องเชฟโปนก็ไปบ่
ไปกัน
ไปเมืองนองแล้วข่อยนะคันเมืองนองแบบเจ็บหัวเลยต้องกวดไข้เลือดไข้อันยุงนั่นเลย จะไปเมืองนองพื้นที่มัน
อย่าเฮ็ดลูกเลยเฮ็ด
ยังมีไข้ยุง
อืม
อยู่บ้านเฮาสบ่มีเนาะแถวเมืองนี่นับแต่เมืองพีนมา
อืม
แต่ว่าเชฟโปนเมืองนองเลยเฮายังจะมี ไข้อันยุงลายนะไข้อันน่ะ
เลือดออก
บ่มีแสดงนะ
แต่ว่าเพื่อเบิดกะเฮิงเตอะคำบ่จักเลย
อืม
ว่าจะมากินข้าวกินน้ำ เป็นอย่างเราใกล้ๆนะหิวมาพุ่นแล้ว ใช่เบิ่งเลยเบิ่งพ่อป่าได้ลูกเบิ่งพ่อป่าเนี่ยโว้ย ว้าเป็นบัดป่าลุงเลยเบิ่งแม่เฮ็ดให้แม่เฮ็ดให้ ใช้ สักจุกบ่ ฮะ ให้พ่อปานอนนี่บ่ เมื่อปะบ่ เมื่อปะพ่อบ่
ยัด อันนั้นพิษทั่ว เดี๋ยวชุบเปียกเขานี่ก็ได้พี่หมอทำมาเนาะมาข้างหนึ่งไม่เดี๋ยว เอาอันนั้นชุบเขา
บ่เดี๋ยวเฮาเมื่อก็ได้ใกล้ๆนึง กันเพิ่นสินอนอยู่นี่ก็ได้ แล้วจังมาจอบเอา
เออเรามาจอบเอาก็ได้
มันยาก <laughs> หมอน้อยอันนี้ มันดื้อ
มันบ่อยากอยู่บ่
มันอยากไปเฮ็ดหันเฮ็ดนี่ <laughs> มันดื้อ
ไปดี
เออไปดี
ไปรอดจะมาจอบเอาให้เราอยู่คนเดียวเรานี่ก็ได้อยู่กับเฮานี่
บ่วิ เมื่อปะน่ะวิเนาะ เมื่อปะ
มาอยู่น้ำคอตัวก็เป็นอย่างผิดตัวมานั่งเลย
ไปบ่
บิด
ไปบ่
เป็นเนี่ย
ย่านติดกันเนาะเนาะ
มันไข้หวัดเนาะ
บ่แม่นไข้หวัดบ่
มันไข้หวัดไปหมดมันเจ็บคอมันไข้มันคอ
เออแบบว่าเพชรอันนั้นเนาะเพชรโบราณ
คออมิดาน
เพชรคออวิลาน บ่แม่นไข้
แล้วบ่
เพิ่นอายลายคอเป็นอวิลานพี่น้อง บ่วิน
มันไข้หวัด
ไปนอนด้วยไปเป่าให้พ่อด้วย เป่าพ่อดู พ่อบุญเจ็บแล้ว เป่าด้วย ไปเป่าดู บ่ <laughs> เห็ดเป่าเว้ย สร้างเด้บ่ อยู่นำพ่อบ่ ไปเป่าให้เรานี่น่ะเราเจ็บเราไห้นะเฮ้ย เราไห้น่ะ
แม่บ่ห่มให้พ่อเด้อ
เฮ้ยหนาวใช่บ่ หนาวบ่ อ้าวก็ปิดประตูวะ บ่ น่าจะเอามาให้เราเนาะ แต่จะเอามาให้อ่ะ เออไปเป่าให้พ่อเด้ เป่าให้พ่อแน่ไว้
เอาน้ำกินเด้อ
เป่าให้พ่อแน่
ยาเด้อ
เนี่ย
ข้าวจักปั้นหนึ่งก็ได้ข้าวใส่เกลือ
ฮะ
ข้าวใบเกลือปั้นหนึ่งก็ได้
เออ ใส่ลูกเอามาให้ เกิบ เกิบ ฮะ เกิบออกแล้วนะพ่อไอแล้วเนี่ย ไปลูกหาไปเป่าให้แล้วลูก ด้วย
โอ้ยขอโทษขออภัยพี่น้องเนาะ ขอโทษขออภัยพี่น้องเวลา
เป่าบ่นะคนจะไปเป่าได้นะ ไปเป่าให้พ่อ จ้า ในแกะดูละ ยานี่นะยา ยาเอะ ฮะ เอะ ป้าเมื่อปะ เมื่อบ่ เอ๊ะเมื่อปะพ่อเนาะแล้วจะเอาผ้ามาส่งพ่อเนาะ
แช่น้ำอุ่นแช่น้ำอุ่นกินได้ เราจะอาบอุ่นน้ำอุ่นๆตัวนี้กิน
ปีแล้วเมื่อส่งยา
น้ำหม้อน้ำร้อนมีบ่
ฮะ
หม้อน้ำร้อนมีอยู่บ่
มีต้มเอา
อืม
มาต้มจังหายใส่กระตุกขวดมาให้กันสิอยู่นี่กันเนาะวิ
อืม
ถุงบักใหญ่หนึ่งก็ลงเลยเนาะ เพื่อเบิด อย่าแกะเลยลูก เนี่ยดมมึงดูนี่ดมดูติดหัวไป ติดบ่นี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 ่ ติดหัวนี่ติดบ่ ติดบ่ ฮะ เออ <laughs> ป้าบอกพ่อป้าเมื่อปะ เมื่อปะ
เมื่อลูกเด้อ เมื่อก่อนเด้อ เมื่อผ้าห่มไม่พอเด้อ
พ่อนอน หมอเสียงพ่อ
เมื่อหาแม่ตุ้ยเด้อ เอาผ้าห่มมาให้พอเด้อ เห็นบ่ เอาผ้าห่มมาให้พอเด้อ
พังแม่สิบอกพัง เมื่อเอาผ้ากับข้าวมาให้พ่อบุญเด้อ เออ เอามาได้บ่ พังแม่สิเว้านี่เอามาได้บ่ลูก เอาข้าวมาส่งพ่อได้บ่ แอะแอะแล้วอย่าเฮ็ดแอะแอะนี่นะ แอะแอะนี่เอายานี่มาส่งพ่อได้บ่ ได้บ่ ให้พ่อบุญกินแอะแอะ ป้าเมื่อปะ
ปะชะปะ
ปาลาปาลุงปาสบายดีปาลุงอย่าเฮ็ดแอะแอะนี่นะ ของพ่อเนี่ยแอะเอามายานะ ยาไหมแม่ เออเอามาลูกเอามา ยาเอามาเอามา ยาแอะ น่ะพ่อกินพ่อแอะแอะน่ะ พ่อเมาแล้ว เป่าให้น้าแน่เป่าให้น้าแน่
อืม
<laughs> เป่าให้บาทหนึ่งบาทหนึ่ง เป่าให้พ่อแล้วบ่ เช้าเลยเช้าเลย เออยาพ่อ ยาพ่อป๋า ป้าเมื่อป้าไปเมื่อแล้วจะมาส่งข้าวพ่อ เมื่อหาเฮ็ดแนวกินก่อนเนาะวินเนาะ
โดย
อย่าให้เฮ็ดดูละไปไปไปจ้ะไปไปไปลาป้าลุงไป ลาป้าลุงไป เมื่อก่อนเด้อป้าลุงจ้ะ พาพ่อบุญมาใส่น้ำเกลือแล้วก็กวดอาการป้าลุงเลยเนาะ
โดย
บ่ค่อยมีไข้เนาะพ่อบุญเนาะแต่ว่า เป็นไอพี่น้องคอเป็นตุ่ม คอเป็นอะมิดาน เพิ่นเอายาให้กินแล้วก็ยาที่ไข้นำแน่ มีไข้แน่แต่ว่าบ่หลายเนาะพี่เนาะ
อืม
ไปเด้อไปเด้อเป่าบ่ เป่าบ่ เจ็บพ่อเจ็บบ่
เจ็บ
เออพ่อเจ็บแล้วก็เป่าให้พ่อ ไปสลาปะลุงไปสบายดีเด้อปะลุงเด้อเนาะ
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อบ่สุขสุขคนพี่น้องเอ้ยเนาะ มาถ่ายคลิปก็ถ่ายคลิปบ่สบายพี่น้องเบิ่งซ้ำพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ได้ลงคลิปสองมื้อละ ยังบ่สบายพี่น้องเอ้ยเนาะ
ได้เอาสุขภาพเขาก่อนเนาะ
อืม เออ
เป็นกำลังใจให้พ่อบุญเด้อป้าลุงเนาะ ว่าแม่นเบิดครอบครัวพี่น้องเนาะมีแต่ผู้ไข้ผู้หนาวมันอากาศเปลี่ยน วิน สบายดีป่ะลุงเลย ทุ ว่าเอ้ยนิวมาแต่โรงเรียนนะเอ้ยนิวเลิกโรงเรียนเลย นิวอยากกินข้าวได้มาเฮ็ดแนวกินให้เอื้อยก่อนจ้ะ ให้จะเอาข้าวอันมาส่งพ่อเด้อ บ๊ายบาย พี่ เดี๋ยว ไปเด้อไปเด้อ ยังเด้ล่ะ เนี่ยเฮ้ย
นอน
นอน นอนนะพ่อว่าไปเมื่อก่อนเด้อเออนอนแล้วเมื่อก่อน เมื่อก่อนเด้อ ไป ลุกบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนจุ๊บเลย บ๊ายบายจุ๊บพ่อนะจุ๊บพ่อนะ
ตา
อย่าให้พ่อนี่ให้พ่อไว้ ให้พ่อไว้
จ้า
บ๊ายบายบัดนี้เออพ่อ
จ้าเด้อ
อันนี้เอาเนี่ยอันนี้เอาเมื่อส่งให้แล้วก่อนเอาตัวนี้เอาตัวนี้ เออนี่พ่อนี่เมื่อ ไปไปให้พ่อ
ไปเด้อ
เออนั่นกับแม่ให้พ่อ เอาให้แล้ว เป็นขนมเนี่ยเอาให้แล้ว ให้พ่อ เอ๊ะเอ๊ะ บ๊ายบายบัดนี้บ๊ายบายบายพ่อเลยบ๊ายบาย บายจุ๊บพ่อจุ๊บพ่อ จุ๊บพ่อ ไปสบายลุงเลยเนาะบัดนี้
อืม
ลาเด้อพี่น้องเนาะพบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเนาะ คลิปนี้สบายดีเด้อ
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
นอนอยู่แค่เจ้าโอ้ตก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 ไป ไป มาเร็ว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 